เนื่องในวันวิสาขบูชานะครับที่เป็นวันพระใหญ่ซึ่งปีนี้นะครับสำคัญกว่าทุกปีนะครับเพราะถือว่าเป็นปีที่ครบรอบการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ 2,600 ปี หรือที่เรียกว่าพุทธชยันตีนะครับวันนี้แขกในรายการของเรานั้นพิเศษกว่าทุกวันนะครับเพราะท่านนั้นเกี่ยวข้องกับศาสนาโดยตรง แล้วก็มีการนำความรู้นะครับทางด้านเทคโนโลยีมาประสานใช้กับทางศาสนาได้อย่างกลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมจะพามาสนทนากับพระอาจารย์พรพลประสันโท หรือหลวงพี่โบ๊ทนะครับจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรนะเจริญพร
กราบนมัสการครับ ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องโซเชียลมีเดียต้องขอถามหลวงพี่โบ๊ทก่อนเลยว่า ปัจจุบันนี้คนเราจะเข้าหาธรรมะก็ต่อเมื่อมีปัญหาชีวิตเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านความรักการเงินหรือว่าเศรษฐกิจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยธรรมะต้องมีการประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตใช่ไหมฮะ
เจริญพรก็หลายคนคิดว่าคนจะเข้ามาทางธรรมต่อเมื่อเขามีปัญหาเท่านั้น
ครับ
เช่นคนอกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรเงี้ยนะฮะถึงจะมาที่วัด
ครับ
ครับ
จริงๆไม่ใช่เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีปัญหาก็มาที่วัดได้ อย่างเช่นถ้าใครมีเวลาว่างวันนี้อยากจะให้ ไปที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกหรือวัดใกล้บ้านท่าน
ฮะ
ครับ
ท่านจะเห็นเลยว่าหลายคนมาด้วยรอยยิ้ม มีคนหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อย
เหมือนพวกผมสองคนก็ได้
โอ้โหเด็กกว่าเราก็มีนะ
ครับ
ครับ
เดินทางมาที่วัดพร้อมรอยยิ้มถามว่าทำไมเขาถึงมา ทำไมเขายังไม่เห็นต้องมีอกหักเขายังไม่รักคุดเลยตุ๊ดยังไม่เหมิน <laughs> ทำไมมาแล้ว ก็เขามาเพราะว่าที่วัดเนี่ย มาแล้วทำให้เขาจิตใจสงบ มาแล้วทำให้เขาได้รู้สึกว่าเขาได้พักผ่อน
ครับ
มาที่วัดคนที่อยู่ที่วัดนั้นพูดดีกับเขามีกิริยามารยาทที่สำรวม ที่สุภาพกับเขา
ครับ
มาแล้วเขาได้ศึกษา สิ่งดีๆนำกลับไปอย่างที่วัดพระรามเก้าของเราเนี่ยมีต้นไม้พูดได้ คือจะมีหลักธรรมติดอยู่ตามต้นไม้เวลานั่งรอไปนั่งอ่านตามต้นไม้ก็ได้เห็นต้นไม้พูดได้ เรามีหนังสือธรรมะดีๆมากมายที่ท่านปิยะโสพลได้แต่งไว้เรามีซีดีธรรมะ เรามีสื่อธรรมะเป็นทั้ง DVD เป็นทั้ง VCD เป็นมีทั้งละครธรรมะมีทั้งเพลงธรรมะ
อืม
มีทั้งการ์ตูนธรรมะ ซึ่งสื่อเหล่านี้เนี่ยเหมาะกับคนหลายอายุหลายเพศหลายวัยเพราะฉะนั้นคนก็เลยมาแล้วก็เหมือนกับได้ปัญญากลับไป ไม่ใช่มาแล้วก็แค่มาเดินๆหรือว่ามา ถวายของแล้วก็กลับบ้านไปเพราะฉะนั้นเรามีมากกว่านั้นและใครที่อยากศึกษาธรรมะต่อไม่ใช่แค่ มาที่วัดแล้วได้สิ่งเหล่านี้อย่างเดียวอยากจะได้มากกว่านั้นเราก็มีสื่อซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นสื่อยุคใหม่นะเป็นสื่อยุคใหม่ซึ่งแหมเดี๋ยวนี้
ครับ
คงเห็นว่าวัยรุ่นหลายคนจะมีโทรศัพท์ที่เรียกว่าเป็นโทรศัพท์ฉลาด
สมาร์ทโฟน
ครับ
สมาร์ทโฟนนะฮะ
อืม
คนเหล่านี้ก็ชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่กับ โลกออนไลน์ แล้วเราก็ทำเป็นสื่อธรรมะออนไลน์เช่นเดียวกันนะฮะเหมือนกับเรารู้ว่าเขาชอบ Facebook นะถ้าเรามี Facebook แต่เป็น Facebook ทางธรรม ซึ่งสื่อสารในเรื่องของความดีดูแล้วใจสบายดูแล้วเย็นดูแล้วอารมณ์ไม่ร้อน
ครับ
หลวงพี่คิดว่ามันก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกนะ ให้คนเหล่านี้ได้เข้ามาศึกษาหรือคนเดี๋ยวนี้เขาชอบในเรื่องของ เว็บไซต์ เราก็มีเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆ ตลอดถึงอำนวยความสะดวกเดี๋ยวนี้การเดินทางรถมันติดแทนที่จะต้องมาที่วัดอย่างเดียวถึงจะทราบข่าวหรือว่าจะต้องมาสมัครที่วัดอย่างเดียวเราก็ มีการ ดาวน์โหลดใบสมัครได้มีการที่จะให้เขาส่งข้อมูล
ครับ
ผ่านทางเว็บไซต์ของเราได้และในอนาคตคิดว่าก็คงจะเป็นการติดต่อผ่านเช่นเขามีคำถามทางธรรมก็ถามมาเราก็หาคนตอบไปได้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนมาที่วัดเนี่ยยังไม่ต้องอย่างที่เราว่าคือ ยังไม่ต้องถึงกับมีความทุกข์อย่างเดียว มีความสุข ก็มาที่วัดได้มาแล้วก็มีความสุขเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้น ถามว่าธรรมะใช้สำหรับคนมีความทุกข์อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ ธรรมะสามารถที่จะใช้ได้กับคน ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกแบบคนมีความสุขห้ามมาวัดเหรอ ไม่ได้ห้ามคนมีความสุขก็มาวัดได้ก็สุขเพิ่มขึ้นไปอีกคนมีความทุกข์มาที่วัดพบทางดับทุกข์ชีวิตก็ดีขึ้น
ครับอย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับโลกออนไลน์เนี่ยหลวงพี่เนี่ยเริ่มมาได้อย่างไรในการที่จะนำเสนอธรรมะ ผ่านทางโลกของ Social Media แล้วก็เทคโนโลยีอะครับ
จริงๆหลวงพี่ไม่ใช่คนเก่งโลกออนไลน์สักเท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่ายุคปัจจุบันอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเป็นกระแสซึ่งคนเขานิยมกัน
ครับ อืม
เราก็อยากจะมีพื้นที่สีขาว เป็นพื้นที่สบายๆให้เขาได้เข้าถึงได้บ้างเพราะฉะนั้นการที่คนที่มาที่วัดเนี่ยแล้วก็บอกอยากจะ
ครับ
สนใจเรื่องของวัดเพิ่มเติมอีกแต่เวลามีจำกัดใช่ไหมเดี๋ยวนี้แหมเวลามีน้อย
อืม
รถก็ติด ทำงานก็มากชั่วโมงขึ้นชีวิตก็เร่งรีบขึ้น เขาอยากจะเข้าถึงวัดตอนที่เขาอยู่ที่บ้านทำยังไง เขาอยากจะเข้าถึงวัดนึกถึงวัดตอนที่เขาอยู่ที่
ครับ
รถติดในรถทำยังไงเขาอยากจะฟังบทสวดมนต์ในรถทำยังไง เราก็เลยคิดว่างั้นถ้าเราทำเว็บไซต์ตรงนี้ขึ้นมาได้ คนก็สามารถฟังเพลงสวดมนต์บทสวดมนต์เนี่ยตอนอยู่ในรถก็ฟังได้
อืม
หรือรถติดๆอยู่บนรถเมล์หรืออยู่บนรถ สาธารณะอยู่บนรถไฟฟ้า แทนที่จะไปนั่งเครียดนั่งกังวล ก็เข้าไปก็ฟังมันเป็นสตรีมมิ่งก็ฟังได้
ครับ
ก็น่าจะช่วยทำให้จิตใจเขาเบาสบายได้มากขึ้นหรือบางคนบอกว่าชอบดู วิดีโอชอบดู YouTube อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เราก็เอามาปะลิงก์ไว้นะแล้วตอนนี้เราก็ทำร่วมกับทาง
ครับ
True ปลูกปัญญานะ
อืม
True ปลูกปัญญาเนี่ยจะเอารายการของที่วัดทั้งหมดเนี่ยไป ไปปะไว้ในเว็บไซต์ของ True ปลูกปัญญานั้นใครที่อยากจะดูรายการของวัดเรา ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ True ปลูกปัญญาได้ขณะเดียวกันเขาก็ไปอัปโหลดอยู่ใน YouTube ด้วยอันนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระหลวงพี่ไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าวิดีโอไฟล์มันใหญ่มันต้องหาที่เก็บถ้าเรารู้จักที่จะใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ใช้โลกออนไลน์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยเราก็เอาเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ย YouTube เราดูกันอยู่ภาพนี้ก็เป็นละครธรรมะชื่อว่าทศบารมี
ครับ
เราก็สามารถที่จะเอาไปฝากไว้ใน
ครับ
YouTube ได้ทางวัดก็ไม่ต้องไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เองไม่ต้องไปหาพื้นที่เก็บ
อืม
ตรงนั้นไว้ให้มากมายเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ YouTube ให้เป็นประโยชน์เนี่ย โอ้มันเกิดประโยชน์มากแต่หลายคนเอา YouTube ไปใช้ในทางที่ไม่ดี
ครับ
อืม
ไปโพสต์สิ่งที่ไม่ดีไปโพสต์ภาพที่ไม่ดี
ครับ
พวกนั้นดูแล้วร้อนดูแล้วใจไม่สบายดูแล้วเราหงุดหงิดหรือบางคนดูแล้วทำให้เกิด กิเลสตัณหาขึ้นมา
ครับ
แทนที่จะไปทำความดีก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีแทน
ครับ
เพราะฉะนั้นในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเสรี คือเว็บไซต์เนี่ยใครจะเมาส์คลิกไปไหนก็คลิกได้ทำยังไงเราจะมีสื่อเย็นๆสื่อดีๆเนี่ยให้เขาได้คลิกบ้างไม่ใช่คลิกแต่อะไรก็ร้อนอะไรก็ร้อนแล้วก็ไปทำไม่ดีกัน
ครับ
อย่างงี้หลวงพี่เนี่ยเวลาทำเป็นวิดีโอลักษณะแบบนี้เนี่ยครับจะต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยเห็นวัยรุ่นทำกันหลายคนทำกันแต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาอย่างหลวงพี่เองเนี่ยจะต้องดำเนินการทำยังไงลักษณะแบบไหนบ้าง
คือโชคดีหลวงพี่มีทีมงานที่ดีอย่างที่ดูเมื่อกี้ในที่เขาขึ้นใน
ครับ
YouTube เนี่ยคนที่แสดงจริงๆนะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่ทำงานที่มูลนิธินะ
อืม
B เนี่ย เขาทำรายการทีวีอยู่แล้วที่วัดพระรามเก้าเนี่ยผลิตรายการโทรทัศน์อยู่6รายการนะฮะแล้วรายการที่เราผลิตเนี่ยเราก็จะเอารายการที่เราผลิตเนี่ย ไปส่งไปให้แต่ละช่องแล้วก็ส่งให้ทาง True ปลูกปัญญาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนช่วยอัพให้เรา
ครับ
นะทาง True ปลูกปัญญาเนี่ยเป็นคนอัพโหลดหลวงพี่มีเวลาไปอัพโหลดเขาอัพไม่เป็นด้วยซ้ำไป แล้วก็อย่างเรื่องเว็บไซต์เนี่ยหลวงพี่ก็มีผู้ช่วยชื่อตูน
อืม
ตูนเป็นผู้ช่วยหลวงพี่เขาจะเก่งด้านเนี่ย Facebook เก่งด้าน Twitter เก่งด้านพวกเว็บไซต์ตูนก็จะเอารายการที่เขาผลิตเนี่ยอัพโหลดขึ้นไปหรือบางทีเดี๋ยวนี้เราใช้วิธีปะลิงก์มากกว่า คือจะง่ายง่ายแล้วก็ประหยัดพื้นที่มากกว่าคือจะปะลิงก์ไว้กับ YouTube ปะลิงก์ไว้กับที่อื่นเพราะฉะนั้น
อืม
เราจะมีทีมงานที่ทำด้านนี้โดยเฉพาะเลยหลวงพี่ก็มีหน้าที่คือเนี่ยเหมือนกับอย่างที่พวกเราเนี่ยถึงเวลาเขาก็หลวงพี่จะถามเรื่องนี้นะหลวงพี่ก็มานั่งบันทึกเทป
ครับ
ให้เขาเสร็จแล้วเนี่ยตั้งไอ้เรื่องของ pre production production หรือ post production เนี่ย เราก็มีทีมงานทำทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นทีมงานที่ทำนี่อยู่ที่วัดเนี่ยมีประมาณ20กว่าชีวิต
อืม
ค่าใช้จ่ายเดือนนึงก็เป็นล้านเหมือนกันนะ
เยอะเลยนะ
อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงซึ่งเราก็ทำในสิ่งที่อาจจะยังไม่ค่อยมีคนทำแต่เมื่อทำแล้วเนี่ยก็ได้ผลดีคือเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยคนมาที่วัดเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เป็นการเผยแพร่ศาสนาอีกทางหนึ่งด้วย
ทางผ่านทางโซเชียลมีเดีย
อืม
ผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางรายการทีวีเพราะฉะนั้นไอ้ต้นทุนที่เราลงทุนลงไปเนี่ยที่เรามีค่าใช้จ่ายเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยก็ถือว่าคุ้มเพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ดูรายการของเราผ่านทางทั้งทางโทรทัศน์ทางฟรีทีวีก็มีทางเคเบิลทีวีก็มีผ่านทางโซเชียลมีเดียก็มี
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มจากสิ่งเหล่านี้เหมือนกับเป็นคนไปเคาะประตูที่บ้านเขาก่อน เคาะให้เขาว่าเฮ้ยดีนะศาสนาดีนะน่าสนใจน่าลองนะ
อืม
จากที่เขาดูจากทางจอเขาก็เริ่มอยากจะมาเห็นของจริง เขาก็มาที่วัดกันปัจจุบันนี้ก็เลยมีคนมาที่วัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผ่านทั้งเนี่ยทางโซเชียลมีเดียตรงนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนทางด้านการผลิตสื่อเนี่ยถึงจะใช้ทุนค่อนข้างสูง แต่ว่าหลวงพี่คิดว่ามันไปได้ไกล
ครับ
อย่างขณะที่เราออกอากาศอยู่ตอนนี้เนี่ยคนที่ติดจานดาวเทียมมีเป็นล้านดวงเพราะฉะนั้นคนที่จะรับสื่อตรงนี้ได้เนี่ยมีหลายสิบล้านคนเพราะบ้านหนึ่งไม่ได้ดูแค่คนเดียว
อืม
ดูอย่างน้อยก็ 2-3 คนพร้อมกัน ก็คิดว่าเป็นการพัฒนาที่เป็นรูปแบบใหม่ถึงจะใช้ต้นทุนสูงแต่ก็มีความคุ้มค่าเพราะฉะนั้นคิดว่าใครที่อยากจะสนับสนุนด้านนี้เนี่ยหลวงพี่คิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนเพราะถือว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทานพระองค์ตรัสสอนว่าเป็นการให้ที่ชนะการให้ทั้งปวง
ครับถ้าเกิดอย่างสมัยก่อนประชาชนทั่วไปที่เขาสนใจธรรมะเขาก็จะเดินทางไปที่วัดแต่ว่าณตอนนี้พฤติกรรมของคนปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปต้องมีการนำธรรมะไปเสิร์ฟให้ถึงมือ <laughs> รวมทั้งมีการปฏิบัติการเชิงรุกโดยการนำธรรมะต่างๆให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็เข้าถึงประชาชนมากขึ้นใช่ไหมฮะ
หลวงพี่คิดว่าเหมือนกับที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเหมือนกับอันเนี้ยเป็นการเชื่อมเหมือนกับเราไป
อืม
เคาะประตูมากกว่า คือไปเคาะประตูให้เขาเห็นว่าเอ้ยที่วัดเรามีอะไรดีนะ
ครับ
พอเขาเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนชื่อว่าสามเณรปลูกปัญญาธรรมไม่ทราบทั้งสองท่านได้ชมบ้างหรือเปล่า จะเป็นการถ่ายเรียลิตี้ แต่เป็นเรียลิตี้สามเณร
ครับ
ก็คือถ่ายตลอดทั้งวันทั้งคืนทีมที่ทำก็คือทีมทำ
อืม
AF เนี่ย Academy Fantasy ทำความน่ารักของน้องสามเณรเนี่ยทำให้คนดู
ครับ
เพราะฉะนั้นน้องเณรเนี่ยถือว่าเป็นสะพานบุญเป็นสื่อธรรมะอันหนึ่ง แต่ก่อนก็บวชสามเณรมาทุกครั้งทุกปีแต่ทำไมบวชแล้วมันไม่มีใครดูไม่มีใครรู้เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านสื่อธรรมะพอเรามาผ่านสื่อธรรมะเนี่ยที่เราเห็นนี่น้องสามเณรที่น่ารักของเราเนี่ยเมื่อกี้โยมแพนเค้กมาเยี่ยมน้องเณรมาถวายอาหารให้น้องเณร
ครับ
อืม
พอภาพน้องเณรที่น่ารักเนี่ยผ่านทางสื่อออนไลน์ออกไปผ่านทางเว็บไซต์ True ปลูกปัญญาผ่านทางช่อง ธรรมะของทางวัดพระรามเก้าออกไป ผลปรากฏว่ามีคนจำนวนไม่น้อยตามมาที่วัดของเรา
ครับ
ตามมาถวายอาหารสามเณรหลายคนไม่เคยดูรายการธรรมะก็ดูรายการธรรมะ จริงๆเขาดูเพราะว่าเห็นเณรน่ารัก
ครับ
ไม่ได้ดูเพราะว่าสนใจธรรมะหรอกแต่พอดูเณรน่ารักก็เลยสนใจอะไร
อืม
สนใจว่าเอ้ยเณรกำลังฟังอะไรอยู่เขาฟังไปด้วยเมื่อฟังไปด้วยเขาเข้าใจไปด้วยอย่างหลวงพี่ก็ไม่นึกนะว่าโยมพ่อเนี่ยดูแล้วก็วันหนึ่งไปเยี่ยมท่านที่บ้านโยมพ่อเล่าให้ฟังว่าพ่อเห็นก่อนสึกเนี่ยน้องเณรเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่เขาเหมือนกับเป็นการขอขมา
อืม ครับ
นะเป็นขอมาเป็นการคือประทานโทษตอนนั้นสึกแล้วแล้วคลานไปกราบคุณพ่อคุณแม่เป็นการขอขมารู้สึกว่าคุณพ่อแม่เนี่ยมีบุญเหลือเกินที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีชีวิตอยู่ ผลปรากฏว่าโยมพ่อเนี่ยเดินไปบ้านคุณปู่คุณย่า แล้วก็ไปกราบโยมปู่โยมย่าเหมือนกัน ไม่ได้ขอขมาอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเป็นระลึกนึกถึงพระคุณของบิดามารดา
อืม
นี่ดูสิว่าสื่อที่เราทำเนี่ยมันมีอิทธิพลมากขนาดไหน เรียกได้ว่ามันเป็นรูปธรรมเลยนะจากสื่อที่อยู่บนจอแต่พอคนดูแล้วเกิดเข้าใจ ธรรมะที่เรามาย่อยให้ง่ายเป็นภาษาธรรมดาธรรมดาเนี่ย มีอิทธิพลทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีได้ โยมพ่อก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรือเป็นคนชั่วร้ายอะไรหรอกก็เป็นคนดี
ครับ
แต่ว่าพอดูตรงนี้แล้วทำให้อยากจะทำความดีเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
เนี่ยจากผ่านเนี่ยมิกกี้เนี่ยนั่งเนี่ยอ้วนน่ารักมิกกี้ก็คลานไปกราบป้าแอนไปกราบ คุณย่านี่ปังปอนก็เหมือนกันกับแพลนวันนี้ก็มาที่วัดตอนเช้ามาใส่บาตรเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะมาเวียนเทียนเดี๋ยวสามเณรทั้ง9เนี่ยที่สึกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาเป็นเด็กธรรมดาเนี่ยเขาก็จะกลับมาเวียนเทียนที่วัดเพราะฉะนั้นสื่อตรงนี้เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นแล้วว่าโอ้โห
ครับ
เด็ก ยังมาทำความดีเราก็น่าจะทำความดีได้บ้างนะแต่ก่อนมันยังไม่เป็นประเด็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปทางสื่อทั้งสื่อออนไลน์ก็ดีหรือว่าสื่อทางที่เป็น on air ก็ดีทั้งสองอย่างนี้มีผลมากนะ
ครับ ครับอย่างงี้ พระสงฆ์พระคุณเจ้าเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวกันเยอะไหมครับในโลกของ Social Media แบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะอยู่ที่วัดอย่างเดียวนะครับซึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเสิร์ฟธรรมะไปถึงบ้าน ต้องมีการปรับตัวกันเยอะไหมครับ
หลวงพี่ว่าก็เยอะเหมือนกันนะแต่อย่างที่เกริ่นไปเบื้องต้นแล้วว่าจริงๆหลวงพี่เองไม่เก่ง
ครับ อืม
<laughs> ใช้พวกนี้ไม่ค่อยเก่งโชคดีที่มีทีมงานที่เก่งเนี่ยมีตูนช่วยมีบีช่วยมีคนอื่นช่วยเนี่ยมีทางครูปู่ปัญญามาช่วยเนี่ยก็คงต้องปรับตัวเพราะว่าเหมือนกับว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปแต่ก่อน
ครับ
เราเดินทางด้วยเกวียน <laughs> ด้วยสัตว์
อืม
เดี๋ยวนี้ใครยังจะไปใช้เกวียนอยู่ก็คงจะไม่มีใครไปด้วยเหมือนกันเดี๋ยวนี้การเผยแพร่พระพุทธศาสนาเปลี่ยนไป
ครับ
มีพื้นที่บนโลกออนไลน์บนโลกอินเทอร์เน็ตถ้าเราสามารถที่จะใช้สื่อตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยหลวงพี่คิดว่าจะเข้าถึงคนได้มาก
ครับ อืม
คนก็จะเข้าใจพระพุทธศาสนาได้มากอย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าโอ้โหคนมาที่วัดเยอะแยะเลยพอเรามาทำสื่อออนไลน์ตรงนี้เพิ่มขึ้น ที่สำคัญคือเราต้องใช้ให้ถูกด้าน
อืม
อย่าไปใช้ผิดด้านทุกอย่างมีทั้งดีและเสียนะไม่ใช่เอาสื่อนี้ไปเรี่ยไร รับบริจาค
ไม่ได้เหมือนกัน
หรือว่าไปหลอกญาติโยมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โยมโอนเงินมาบัญชีนี้นะโยมนะอาตมาจะทำนู่นทำนี่แล้วทำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสองด้านที่เราจะต้องระวัง
ครับ ซึ่งเป็นการปรับตัวเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อคนอื่น
ถูกต้องเพื่อคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปดูอันนี้ไม่ได้แหมคุยเข้าข้างที่วัดนะถ้าใครเข้าไปดูใน
อืม ครับ
Facebook ของที่วัดก็ดีใครเข้าไปดูในเว็บไซต์ของที่วัดก็ดีเนี่ยจะเป็นการทำที่เน้นถึงคนอื่นอย่างที่โยมว่าเมื่อกี้
ครับ อืม
คือเน้นให้คนอื่นได้หลักธรรมเน้นให้คนอื่นได้เข้าถึง สื่อที่เรามีอยู่ที่นี่เราจะไม่มีการเน้นเรื่องการเรี่ยรายบริจาค ขึ้นเลขบัญชีให้โอนเงินมาเดี๋ยวนี้นะบัญชีนี้นะเราจะไม่มีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการทำเพื่อคนอื่น
ครับ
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 พอทำอย่างนี้เราก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกมีความสุขแม้จะบอกว่าจะมีต้นทุนในการผลิตต้นทุนในการทำค่อนข้างสูงแต่เราก็รู้สึก ว่าทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ได้แล้วก็มีคนมาสนับสนุนโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรแบบนั้น
ครับสุดท้ายนี้อยากให้หลวงพี่ฝากกิจกรรมในวันวิสาขบูชาที่จะเกิดขึ้นที่วัดพระรามเก้ารวมทั้งการดำเนินชีวิตหลังจากวันนี้พุทธชยันตี
อืม
2,600 ปีผ่านพ้นไปฮะ
ก็พุทธชยันตีก็คือการที่พุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้นะฮะได้ตรัสรู้การตรัสรู้ของพระพุทธองค์เนี่ย
ครับ
ท่าน ตรัสรู้เพราะว่าท่านนั้นมีชัยชนะ ชัยชนะต่ออะไรชัยชนะต่อกิเลสเพราะฉะนั้นเมื่อท่านชนะกิเลสได้ถึงเป็นการฉลองชัยชนะของพระพุทธองค์ต่อกิเลสตรงนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราถ้าจะเดินตามรอยพระองค์ท่านเนี่ยเราก็ต้องศึกษา แล้วก็ ฝึกเอาชนะกิเลสความโกรธความโลภความหลงตรงนี้ให้ได้นะเพราะฉะนั้นท่านที่กำลัง
ครับ
รับชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ท่านที่อยากจะ ไปร่วมกิจกรรมที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกยังมีเวลานะกิจกรรมของเราในช่วงเย็นเริ่มขึ้นเวลา 18 นาฬิกาและ 6 โมงเย็นตอนนี้ยังไม่ 4 โมงนะยังมีเวลา
อืม
เริ่มด้วยการแสดงปาฐกถาธรรมพิเศษโดยพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกในหัวข้อมหัศจรรย์วันวิสาจากนั้นเวลา 19 นาฬิกาเป็นการ เวียนเทียนนะเวียนเทียนพร้อมกันเวียนเทียนพร้อมกันแล้วก็ 20 นาฬิกาเป็นการสวดมนต์ ถวายให้กับพระพุทธองค์ในเนื่องโอกาสพุทธชยันตีแล้วก็จะสวดไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกาคือให้ข้ามพ้นถึงวันใหม่เลยเพราะฉะนั้นใครที่
ครับ
มีเวลาใครที่ว่างหรือใครที่อยู่ใกล้ๆวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกของเราก็อยากจะขอเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมนี้เพื่อฉลองพุทธชยันตีด้วยกันใครที่อยู่ห่างไกลจากที่วัดมาไม่สะดวกวัดไหนใกล้บ้านก็เชิญไปวัดนั้นสามารถที่จะร่วมบุญได้ด้วยกันขึ้นอยู่กับจิตใจของท่าน